สวัสดีครับพบกับเพจ PIEN PA PAI ลายเซ็นนะครับมาแจกลายเซ็นกันเช่นเคยนะครับ มาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับชื่อแรกคุณศุภรัตน์นะครับสอสลา พอสำเภานะครับแล้วก็รอเรือ ต่อเต่านอหนูกรันนะครับคุณศุภรัตน์ ต่อไปนะครับคุณพงศธรนะครับพอพาน งองูนะครับสอสลา ลูกปากกานะครับทอธงนะครับจบด้วยรอเรือนะครับคุณพงศธรต่อไปคุณพรหมพิบูลนะครับ พรหม รอ รอเรือนะครับแล้วก็หอหีบมอม้าพอพานนะครับแล้วก็บอยไม้ จบด้วยลอลิงนะครับคุณพรหมพิบูล ต่อไปนะครับคุณณัฐณิชานะครับนอนเนน นะครับแล้วก็ทอฐานแล้วก็นอนเนนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ชอช้างนะครับสระอา ณัฐณิชาประมาณนี้นะครับต่อไปคุณส้มนะครับ สอเสือนะครับมอม้า แบบนี้นะครับคุณส้มน่าจะเป็นชื่อเล่นเนาะแล้วก็อีกชื่อหนึ่งคุณฟ้า สระอานะครับคุณฟ้าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เหมือนเขียนชื่อปกตินะครับแต่ใส่ใส่เส้นหวัดไปนิดนึงนะครับต่อไปคุณอนันดานะครับ ออ่าง นอนหนูนะครับนอนหนูตัวหนึ่งดอเด็กจบด้วยสระอานะครับคุณอนันดาต่อไปคุณธีรชาตินะครับทอธง รอเรือนะครับสระอาชอช้างนะครับสระอาต่อเต่านะครับสระอินะครับคุณธีรชาติ ต่อไปคุณภูเบศครับผมพ่อสำเภา สระเอนะครับปุ๊บนะครับใบไม้จบด้วยสอสระนะครับคุณภูเบศ ต่อไปคุณ วันชนะนะครับวอแหวน นอหนูนะครับชอช้าง นอหนูนะครับจบด้วยสระนะครับคุณวันชนะต่อไปคุณณัฐพงศ์นะครับ นอนเนนทอฐานนะครับแล้วก็พอพาน งองูสอ สออะไรเอ่ยสาวฤษีกลันนะครับณัฐพงศ์เขียนไม่ถูกตรงนี้ไม่สวยเดี๋ยวผมเขียนใหม่เนาะ ณัฐพงศ์นอนเนนทอฐานนะครับพอพาน งองูนะครับสาวฤษีกลันนะครับคุณณัฐพงศ์ประมาณนี้นะครับต่อไปคุณนิติธรรมนะครับนอหนู ต่อเต่านะครับใส่เป็นเส้นเล็กแก้วเลยนะครับทอธง แล้วก็รอหัน มอจบด้วยมอม้า นะครับคุณนิติธรรมประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณยอดนะครับ น่าจะเป็นชื่อเล่นเหมือนกันนะครับก็เขียนง่ายๆแบบนี้ยอยักษ์นะครับ แล้วก็ออ่าง ต่อด้วยต่อเด็กนะครับคุณยอดประมาณนี้นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับคุณปัญจพลนะครับ คุณปัญจพลปอปา ยอหญิงนะครับแล้วก็จอจานยกปากกานะครับแล้วก็พอพาน จบด้วยรอลิงนะครับคุณปัญจพลต่อไปคุณดำรงฤทธิ์นะครับดอเด็ก สระอำนะครับรอเรือรอเรือยกปากกาเนาะงองูตัวลึนะครับทอทหารทอธง สระอิและก็กลันนะครับคุณดำรงฤทธิ์ ต่อไปนะครับคุณบุญประคองนะครับบุญประคองน่าจะเป็นภาษาลาวแน่เลยนะครับบอยไม้ นอหนูนะครับปอปลาแล้วก็ สระอาคอควายนะครับออ่างยกปากกาเลยนะครับจบด้วยงองูนะครับคุณบุญประคอง ต่อไปคุณกฤติพงศ์นะครับก็ไก่ นะครับปึ๊บต่อด้วยตัวลึกนะครับแล้วก็ ตัวเต่าพอพาน งองูสอสระกลั่นนะครับคุณกฤติพงศ์นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายของชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับคุณไพบูลย์ ปึ๊บสระไอนะครับพอพาน บอยไม้นะครับ ยอเออรอลิงนะครับจบด้วยยอยักษ์กลั่นนะครับคุณไพบูลย์โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ